ครับผม ในรุ่นนี้ ก็จะมาแนะนำ หนึ่งร้อยห้าสิบ จี เอ็น นะครับ Demon หนึ่งร้อยห้าสิบ จี เอ็น ปี สองพันสิบแปด ดูสภาพโดยรวมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมพาดูรอบคันนะครับ ฝาข้างนี่มีนะครับผม กลับข้างมีครับ แต่ว่า ยังไม่ได้ใส่นะครับ เนื่องจากว่า ผมลองวิ่งทดสอบดู นี่นะครับ อ่า คันนี้ก็วิ่งมาแล้ว วันนี้เนี่ยทดสอบมาก็อยู่ประมาณ เอ่อ ยี่สิบ กว่าโลนะครับ อ่า มาปิดกุญแจกันเลยนะครับ สตาร์ทดู ก็ มาดูในส่วนของตัว ไฟเลี้ยว นะครับ มาดูด้านท้ายนะฮะ อาจจะเวียนหัวนิดนึงนะครับผม ยังไงต้อง ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าทำให้เวียนหัว คันนี้ก็สภาพ โดยรวมก็ จัดว่าปรับสภาพมาทั้งคันแล้วครับผม เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องนะครับ คันนี้ก็ ไมล์เบิกใหม่นะครับ ไมล์เบิกใหม่ คันนี้จะเห็นว่า ไมล์จะอยู่ที่ ห้าสิบห้า อันนี้จากที่วิ่ง ทดสอบมานะครับ เพราะไมล์เดิมนี่ก็คือเบิกศูนย์มาก็เป็นศูนย์กิโล ชุดสายไฟใหม่นะครับ สายคลัตช์ใหม่ ไฟเลี้ยวแต่งใหม่นะครับ พร้อมกับ เอ่อ ปรับให้เขาแข็งแรงขึ้นนะฮะ ยึดสกรูไว้นะครับ ตัวนี้จะ ทนทานแน่นอนฮะ เพราะตอนแรกเอามานี่ไขแล้ว หลุด หลุดเลยฮะ ไม่อยู่ มาดูกันที่ตัวสภาพเครื่องกันนะครับ อันนี้เก็บงานมาเรียบร้อยนะครับผม มั่นใจได้ แห้งๆเลยครับ น็อตใสๆ คาบูล้างแล้วนะครับผม คันนี้ก็ ราคานะครับ เอาเล้าๆกันไปเลยครับ หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทครับ หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท คุ้มเกินคุ้มครับผม ชุดเบรกไล่ระบบใหม่หมดนะครับ น้ำมัน นะครับ ซีล ลูกยาง เรียบร้อยครับ พร้อมใช้นะครับผม ก็ ในส่วนของมาดูกันที่ ตำหนิบ้าง ยางหน้าก็สภาพนะครับ ยางหน้า ก็อยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชุดสี ตามสภาพนะครับ ชุดสี เพราะว่า มันถ้าเบิกใหม่นี่ก็ราคามันจะไปโดดเยอะครับผม ในส่วนของยางหลังเต็มๆครับ ดอกเต็มๆ ล้นๆเลย ทะเบียนพร้อมโอนนะครับ เล่มพร้อมชุดโอนครบครับผม ครับ เอ่อ ครับผม ก็ขอจบการแนะนำเท่านี้นะครับ ราคาเล้าๆครับผม สวัสดีครับ